สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับผมมาด่วนครับหวยซองจากกทมครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องกับเป็นหวยซองจากอาจารย์คมสันว่าปีปทุมเด้อครับผมครับเพิ่นได้มาจากกทมครับ จะมามือหวยออกตอนเช้าเด้อครับผมครับมาด่วนครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันเพิ่นว่าเป็นตัวเลขแค่หางเดียวคู่เดียวเท่านั้น ฝากเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องครับถ้าผู้ใดหาซื้อท่านเนาะครับผมครับถ้าบ่ท่านก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องครับกับเบิ่งซื่อๆครับผมถ้าชอบจังตามถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับผมครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องด่วนๆเลยครับจากอาจารย์คมสันว่าปีปทุมเด้อครับผมเป็นหวยซองมาจากกทมพี่น้องครับท่านผู้ชมครับไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีวันนี้วันวันดีวันเฮงครับผม
ครับผม ครับผม
ครับอาจารย์ครับ
วันนี้วันหวยออกครับผม
แมนครับอาจารย์ ได้มาแล้วครับอาจารย์หวยซองนี่ครับผม
ครับผมได้มาแล้วครับ
อืมครับ กะจังมามาตาม
สองตัวแล้วก็มีสามตัวครับ มีสองตัวแล้วสามตัวพร้อม
อ่า ครับผม
ครับผม
มาตามคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับ
ว่างวดนี้ เพื่อผู้เพิ่นอยากตามอยากได้ตัวเลขหวยซองนำครับ หวยซองนี่
ครับผม
มาจากกทมบ่อาจารย์
ครับ
อืม
ครับผมสายจากกทมมีเพื่อนทางบุญเหรอครับ
ครับ อ่าครับผม
เพิ่นส่งมาให้ครับ ครับผม
จากงูอาจารย์ส่งมาให้แมันบ่ครับผม
ครับผม
อืมเพิ่นได้มาจากไสครับหรือจังไดเป็น เป็นตัวเลขมาจากไสหรือจังไดครับผม
เพิ่นก็ว่าได้มาจากในกทมนำ
อ่ะ
หมู่อีกแล้วครับ
ครับผมเอาเอาก็ถือว่าเป็นสายจากกทมเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม
อืมเอาครับหวยซ่องนี่เพิ่นจะได้มามือหวยออกมันบ่อาจารย์
ครับผมได้มาหวยออกตอนเช้าครับ
ครับผมครับ
ครับผม
อืมเอาก็ย้ำว่าเป็น จากเพื่อนของอาจารย์เด้อพี่น้องครับจากสายกทมครับเพิ่นได้มาครับพี่น้อง
ครับผม ครับ สายนี้อยู่ที่แรกมันก็เล่นอยู่ประจำแหละครับเรื่องเพราะว่าเลขสายตัวเนี้ยเลขมาจากแบบเนี้ย
ครับ อ่า เลขซ่องนี่มันบ่ครับเลขซ่องของเพิ่นนี่มันบ่ครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
อืมจังว่าถามนะครับเพื่อท่านผู้ชมเพื่อ เอฟซีทั้งช่องนะครับอยากทราบว่า
ครับผม ครับผม
หวยซ่องนี่เป็นไปมาจังไดเด้อครับผมเป็นทั้ง ทั้งเพื่อนของอาจารย์คมสันเพื่อนนะครับเพิ่นก็ส่งต่อกันมาให้
อืม ครับผม
เนาะครับผม
ครับ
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 เอาตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
เลขว่าแม่นครับผมเป็นแนวทางครับผม
ครับ อ่าให้เป็นแนวทาง มีเขามีหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่าเพื่อท่านใดอยากจะตาม เนาะครับ เอาอาจารย์
ครับผม
งวดนี้ ได้มาเลยเป็นบ่ครับ
ครับผมได้มา
อืม
แล้วครับ
ครับ อืมครับ เอาเพื่อท่านใดจะเอาไปหาหยิบจับ ถ้าฉลากกินแบ่งยังพอมีเนาะอาจารย์เนาะหรือหาซื้อท่าน
ครับ
เศร้านี่ครับผมจะได้รุ่นตอนบ่ายครับอาจารย์
ครับ ครับผม เออบ่ได้ลุ้นครับผม
ครับ
ครับผม
อืม
เลขเข้าห้ามเพื่อเขาบ่เข้าก็ยังได้กัน เอฟ ซี กับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับผมเป็นแนวทางครับผม
ครับผมอืม
ครับ
ได้ตัวใดมากครับอาจารย์
เลขสามหนึ่งหกครับ
ครับสามโตสามหนึ่งหก
เลขสามตัวครับ
ครับสามโตสามหนึ่งหกครับผม
ครับผม ครับผม
ครับอาจารย์
มีสองตัวมาอีกคู่หนึ่งครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็เลขสองตัวกับมีแมนนั่นหกเจ็ดครับ
สองโตนี่หกเจ็ด ครับ
ครับผม
โอ้สามหนึ่งหกหนึ่งหกนี่ตรงกับวันคู่หาซื้อยากลอตเตอรี่น่าจะบ่เหลือละครับอาจารย์
แต่ว่า
ครับผม
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ
ครับน่าจะบ่ทันเลยอาจารย์
ครับผม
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 ครับเอาพี่น้องครับถ้าบ่ทันก็ ชมไปเนาะครับเนาะ
ท่าน
ครับผม
ครับผม
สามโตเพิ่นได้มากกระย่ำคือสาม
มีสามตัว
สามหนึ่งหก
ครับผม
ครับอาจารย์
ครับสามหนึ่งหกครับ
อืม สามหนึ่งหกครับ สองโตกับหกเจ็ด
ครับผม
อืมครับผมครับ
ตัดเลนเอาแล้วครับตัดเลนน้ำแล้วครับ
อ่าตัดเหรียญน้ำกันหนึ่งหนึ่งหก
ครับ ครับผมครับ
หนึ่งหกสามหก
ครับผม
สามหนึ่งเนาะครับอาจารย์
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะครับถ้าหาซื้อท่าน
ครับผม
นะครับช่วงบ่ายก็จะได้รับรุ่นรับโชคนำกันเนาะอาจารย์
ครับผม
ครับผมและอาจารย์งวดนี้ชอบตัวใดครับไอ้สูตรของอาจารย์นี่อาจารย์ที่ให้ผมมานี่อาจารย์ชอบตัวใด
เลขชอบกัน ชอบมีหนึ่งแหละครับผมว่าผมมักหนึ่งนะ
ชอบติดหนึ่งแมันว่าครับผมครับ
ชอบมีหนึ่ง ครับผมชอบที่หนึ่งแหละครับ
และสูตรของอาจารย์ที่ให้ผมมาเนี่ยอาจารย์เด่นตัวใดเนาะครับสูตรของอาจารย์คมสันที่ให้ผมมานี่ครับ
ครับผม
ของอาจารย์เด่นให้ผม
คือไขมานะไขไปไขเด่นตัวเด่นก็คือหนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่
อ่าสูตรที่อาจารย์ให้ผมมาหนึ่งซีเนาะครับเนาะ
มันก็มีหนึ่ง
ครับ
ครับผม
หนึ่งซี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า แม่นบ่ครับอาจารย์สามแปดสามเก้าบ่ครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
สามแปดสามเก้าครับ
อ่า อ่าถ้าสูตรของอาจารย์คมสันเด้อครับพี่น้องเลขของอาจารย์คมสันที่เพิ่นให้มาเป็นชุดบนล่าง
สี่
ครับ
ครับผม
มีหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหก ครับผมหนึ่งเก้าครับผม
หนึ่งเก้า สามแปดสามเก้า
ครับ ครับ
เป็นชุดติดบนล่าง อ่า
ติดบนล่างครับ
ครับกระเด็นหนึ่งสี่กับสามเก้ามันบ่ครับอาจารย์ที่เด่นให้ผม
ครับผมเด่นสองคู่ครับ
อืม สองคูนะครับของอาจารย์คมสัน
ครับผม
อันนี้เป็นเลขคำนวณของอาจารย์คมสันครับหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามแปดสามเก้าติดบนล่างอาจารย์เน้นให้สองคู่คือหนึ่งสี่กับสามเก้า
ครับผม บนล่าง
ครับ
ครับผม
ส่วนเลขซ่องหวยซ่องจากกทมเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ครับผม
เพิ่นได้มาหางเดียวคือสามหนึ่งหก สามหนึ่งหกกับหกเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมอืมครับเป็นหวยซองครับจากกทมเด้อครับผมครับจากงูหรือเพื่อนของอาจารย์นะครับผมเพิ่นส่งให้มาครับ อืมครับเพิ่น
มีที่มาอยู่หรอกครับ บ่ได้ไปเจาะไปจากอาจารย์ท่านใดที่
มีอ่าอ่า อ่า
ที่ออกแบบออกมาหรอกครับ
ครับ
คือว่าได้มาโดยตรงล่ะครับ
ครับผมอ่า
ครับผม
ครับ กับเพิ่นได้มาโดยตรงเด้อพี่น้องครับเข้าใจเนาะครับเนาะครับถ้าชอบก็จังตามละครับผมถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม เข้าใจครับ ครับ ครับ
ครับ อืม ส่วนตัวอาจารย์นี่ชอบเด่นหนึ่งเนาะครับงวดนี้ต้องให้มีติดหนึ่ง
ครับ
ครับบ่าวเฒ่าก็ชอบตัวเด่นหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องครับชอบให้มีติดหนึ่งที่กันครับผมกับบ่แน่เนาะครับเนาะงวดนี้ครับผมครับ เอาครับ กะมาด่วนเนาะพี่น้องครับจะลงให้ก็จะลงก่อน ให้ให้พี่น้องก่อนเที่ยงนี่แหละครับเพื่อท่านใด หาซื้อท่านเนาะอาจารย์ครับ
ครับผม
ลอตเตอรี่คือจะหาซื้อ คือจะหมดเลยล่ะครับลอตเตอรี่นี่ครับผมครับจังใดกับบ่ท่านก็เอาตัวเลขไว้รุ่นเอาเนาะอาจารย์เนาะครับ <laughs> อ่า
ครับผม มาลุ้นลองเบิ่งก็ได้ครับผม
ครับ อ่าตัวเลขของอาจารย์เพิ่นเด้อพี่น้องครับหวยซ่อง ย้ำอีกที่หนึ่งครับ เอาครับตัวเลขหวยซ่องกะสามหนึ่งหกเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ครับผมสามหนึ่งหกครับ
สองตัวกระตัดเอาครับผม
สองตัวก็ตัดเล่นไปนำครับตัดเล่นเอา
อ่า สองตัวเพิ่นให้มากกับหกเจ็ดเด้อครับผมครับ
ครับผม
ฝากพิจารณาเบิ่งถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจเด้อท่านผู้ชมครับผมครับ เอาครับ บ่าวเฒ่าก็จะขอบคุณอาจารย์คมสันเด้อครับผมครับ
ครับ
ที่เพิ่นแนวนำแนวทางดีๆมาให้เนาะครับครับอาจารย์ครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับผม
ครับมื้อนี้ขอให้เฮงๆรวยๆโชคๆดีไปน้ำกันเด้ออาจารย์
ครับผม ขอให้เลขเข้าเทิงสามตัวตรงตรงล่ะครับ
ครับ ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับฝากพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเป็นเพียงแนวทางครับผมแนวทางอาจจะเข้าหรือหลุดก็ได้ครับเป็นหวยซ่องครับผมจากกทมเด้อครับผมเป็นสายจากอาจารย์คมสันหมู่เพิ่นส่งให้อีกที่หนึ่งพี่น้องครับเอาไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันครับ หวยซ่องจากกทมครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ จากสายอาจารย์คมสันเด้อครับผมครับเพิ่นได้มาหางเดียวครับสามหนึ่งหกครับผมสองโตหกเจ็ดครับ สามโตตัดเหรียญน้ำเด้อพี่น้องครับสองโตครับผมครับจะสามหนึ่ง สามหกหรือหนึ่งหกครับผมครับ ฝากไว้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมถ้าชอบจึงตามถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อครับผมช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับขอให้ท่านผู้ชมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับถูกหวยรวยเงินเด้อครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคลิปนี้สำนีบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ